สวัสดีทุกคนยามค่ำเนาะค่ะเนาะ อันแลงนี้แม่ปูกะอยู่กับตัวแสบสองคนค่ะ นอนเบิ่งโดเรมอน อืม นอนเบิ่งพี่ม่อนซั้นเดะ <coughs> อันอ้ายๆไปอันอาทิตย์นี้อยู่นำพ่อค่ะ อันเฮียก็สิเหงาจักหน่อยหนึ่งแหน่ล่ะ พี่ภูมิพี่เพชรอยู่นำพ่ออาทิตย์นี้ก็แม่ปูก็จะเหลือแค่ปุ๊บปั๊บคนเดียว <coughs> กะแม่ปูก็มารายงานรายงานผลการอ่าที่อั่นไปคุยกับครูมื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะกะสรุปแล้วก็คือครูจะประชุมกับครูน่ะจะประชุมกันของของโซนอ่าของชั้นชั้นปหนึ่งอะค่ะชั้นปหนึ่งทั้งหมดเลยแล้วก็ประชุมกับผอแล้วก็อ่าครูพละนำบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องเอิ้นมาประชุมกันว่าบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกอ่าการเปลี่ยนเสื้อผ้าการอาบน้ำในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งเด็กของเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่อยู่นำต้องมีครูหรือว่าอ่าเขาเอิ้นหยังครูพิเศษอะค่ะต้องมีเด็กต้องมีผู้ใหญ่อยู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 ่ดูแลนำบ่ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่กันเองอ่า <coughs> ซึ่งอันเขาถามแม่ปูว่าเขาถามแม่ปูว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนานหรือยังซั้นเดะแม่ปูก็บอกว่าฉันก็บ่รู้ว่ามันเกิดมามานานหรือยังแต่ที่รู้ๆน่ะก็คือว่าลูกโดดเรียนพละนี่สี่คาบหมายถึงสี่มื้ออะค่ะสี่คาบเลยแล้วก็ฉันมีความรู้สึกว่าบ่มีความปลอดภัยให้ลูกนะคันเป็นแบบนี้คันคันคันลูกโดนกลั่นแกล้งแบบนี้หรือว่าโดนโดนแบบว่าอ่าทำร้ายความรู้สึกจั่งซี้น่ะค่ะซึ่งบ่แม่นแต่ลูกฉันที่โดนลูกคนอื่นเด็กน้อยคนอื่นก็โดนนำครูก็เลยว่าเดี๋ยวสิประชุมห้องเป็นเรื่องประชุมเด็กน้อยอะค่ะจะคุยกับเด็กน้อยทุกคนในห้องเรียนแล้วก็อ่าให้เคารพกฎนะคะให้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 คล้ายว่าคุยกับเด็กน้อยแล้วก็สิเป็นเป็นข้อห้ามนะคะคุยกันว่าตกลงกันว่าห้ามมีการอ่ารังแกหรือว่าห้ามห้ามตะโกนใส่กันห้ามเว้าคำหยาบต่อกันจั่งซี้นะคะแล้วอั่นเขาสิประชุมล่ะค่ะหลังจากที่เพราะว่าอั่นครูประจำห้องอะค่ะครูประจำชั้นน้องเพชรบอกว่าเอ่อเดี๋ยวหลังจากเอ่อคุยกับแม่ปูเสร็จนี่ก็ก็จะ ช่วงบ่ายอะค่ะจะก็จะประชุมใหญ่กัน เพราะแม่ปูบอกว่ามันบ่แม่นแต่ฉันนะที่คุยเรื่องนี้ซั้นเดะเพราะว่ามันจะมีอีกครอบครัวหนึ่งมาคุยคือกัน จะมีอีกครอบครัวหนึ่งมาคุยคือกันแล้วแม่ปูก็ให้ <coughs> ให้ครูนี่อ่านเมลที่ว่า พ่อพี่เพชรส่ง ส่งไปที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ ครูเขาก็อ่านเขาก็ตกใจ ตกใจอยู่ว่าเกิดจั่งซี้แล้วพอดีก็พ่อพี่ภูมิไปนำแม่ปูอะค่ะพ่อพี่ภูมิไปนำแม่ปูก็ เลาก็เสริมคำเว้านำอีกว่ามื้อหนึ่งฉันเกิดเหตุฉันเจอแบบนี้ว่าอ่า เด็กน้อย ตะโกนมาใส่ คือไปรับลูกค่ะไปรับน้องเพชรนะคะห้องน้องเพชรนี่ล่ะห้องเพชรนี่ล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเด็กน้อยคนเดียวกันบ่กลุ่มเดียวกันบ่ คือไปถามหาเพชรซื่อๆจั่งซี้น่ะแล้วก็ตะโกนฮ้องมาใส่พ่อหำภูมิว่าหุบปากแล้วก็ยกนิ้วกลางให้แหมค่ะยกยกเด็กน้อยเด็กน้อยเจ็ดปีแปดปีน่ะ ยกนิ้วกลางให้ผู้ใหญ่ลองคิดเบิ่งติค่ะว่า แล้วน้องเพชรเพชรจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในห้องเพราะว่า ปกติแล้วอั่น มันบ่ทันได้ถึงเกณฑ์น่ะค่ะเพชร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 นี่เพชรเพชรเข้าก่อนเกณฑ์ค่ะคือลูกแม่ปูนี่ปุ๊บปั๊บกับเพชรนี่สิเข้าก่อนเกณฑ์เพราะว่าเอ่อมันเกิดปลายปีพอดีเขาก็เลยนับรวมเข้าไปนำอะค่ะจริงๆแล้วอะอายุยังบ่ทันได้ถึง <coughs> จริงๆเพชรน่ะต้องอยู่อนุบาลอยู่ตอนนี้ ไอ้อยู่ปเด็กเล็กอะค่ะ แต่ว่าปเด็กเล็กอะผ่านมาแล้วตอนห้าปีแล้วก็ตอนนี้ก็คือขึ้นปหนึ่ง อายุน้อยกว่าเขา <coughs> ก็เลยอั่นแม่ปูก็เลยบอกว่า ฉันให้โอกาสครั้งเดียวนะ ฉันขอ <coughs> ฉันขอให้ได้ยิน เหตุการณ์นี้เป็นครั้งสุดท้าย อย่าให้อย่าให้ฉันได้ยินอีกถ้าฉันได้ยินอีกฉันย้ายลูกทั้งสองคนออกแล้วบ่ให้ลูกเรียนนี่เลยแล้วคนที่สามฉันก็บ่มาเข้านี่เลย เพราะว่าถ้าฉันไว้ใจ ให้ครูให้ดูแลดูแลลูกฉันในขณะที่บ่ได้อยู่บ้านนำฉันแล้ว พวกเธอก็ควรให้ให้ความมั่นใจกับฉัน เอิ่ม <coughs> ครูก็รับปาก เพราะว่าแม่ปูบอกว่า คนเป็นผู้ปกครองน่ะ เขาจะมีความความห่วงห่วงลูกเป็นที่สุด ห่วงจิตใจลูกห่วงห่วงเอ่อ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ลูกไกลหูไกลตาค่ะ แล้วเด็กน้อยจะใช้เวลากลางวันนี่ก็สิอยู่โรงเรียนซะส่วนมากจั่งซี้นะคะแม่ปูก็เลยบอกว่า ฉันหวังว่าพวกเธอคงจัดการปัญหานี้ให้มันจบไปนะ บ่แม่นว่าจะเฉพาะฉันฉันน้องเพชรแค่นั้นถือว่าให้ถือว่าเหตุการณ์ปัญหานี้ให้เป็น ต้นแบบ ให้เป็นแบบว่า ให้เป็นตัวอย่างที่ให้พวกเธอ ต้องคอยเบิ่งเด็กน้อยให้ดีต้องคอยต้องคอยแบบว่าควบคุมพฤติกรรมเด็กน้อยให้ดี อ่า บ่แม่นว่าแต่ชั้นน้องเพชรห้องน้องเพชรชั้นอื่นๆขึ้นไปนำ อืมครูเขาก็ ก็น่าน่าน่าเสียอยู่ค่ะน่าจ๋อยอยู่เพราะว่าปกตินี่แม่ปูสิบ่ค่อย เวลาประชุมผู้ปกครองนี่แม่อั่นคันโรงเรียนพี่เพชรพี่ภูมินี่แม่ปูสิบ่ไป สิให้แต่พ่อเขาไปแค่นั้นเพราะว่าส่วนมากพ่อเขาสิส่วนมากพ่อเขาสิรับส่งหลายกว่าแม่ปูอะค่ะแล้วส่วนมากแม่ปูไปรับลูกนี่สิเจอตั้งแต่อันเอ่อ ครูเอ่อครูครูหยังเอ่อครูพิเศษอะค่ะครูพิเศษที่ว่าดูแลเด็กน้อยซึ่งบ่แม่นชั้นซึ่งบ่แม่นอยู่ในชั้นเรียนน่ะค่ะบ่แม่นครูประจำชั้นแม่ปูก็สิเจอแต่ครูพิเศษ
ไก่
เพราะว่าแม่ปูสิไปรับลูกค่ำ
เอ็ม
เป็นคลอมเอามาคลอมอืมมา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  มาแล้วกันกับแม่ก่อนมาเหียนมา อืมเอ่ออาการไหนอืม ขอกอดแน่ว่าซั่นเด้เหียนขอกอดแน่อ้ายบ่อยู่ก็วนแม่ล่ะค่ะมาที่นี่ดูดูดู
พ่อตา
อะไรลูก
พ่อตา
ฮะ
พ่อตา
พรอตะ
พ่อตา
เออมามาคุยอยู่ลูกมามาพรอตามามาคุยอยู่ เอาดมหอม ดูสินั่นใครอยู่ในนั้นนู่นสวัสดีครับก่อนสิ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บแฟนกลับก่อน อืม อันไปหาปุ๊บปั๊บมื้อนี้กะ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งหมดโรงเรียนมีเด็กน้อยอยู่คนเดียว <laughs> ตะละโตนปุ๊บปั๊บ ตะละโตนคักค่ะเล่นอยู่คนเดียวกับครูครูเขาก็อ่านั่งประชุมกันหลายๆคนเนาะก็นั่งแบบว่าสรุปการเรียนจังซี่นะเตรียม ครับเตรียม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 การสอนการหยังกันมื้อต่อไปจังซี่นะคะก็ครูหลายคนมีเด็กน้อยอยู่คนเดียวเฮียปั๊บนั่งเล่นอยู่คนเดียวกับครู แม่ไปรับดีใจหลายขึ้นท้ายจักรยานมา มาฮอดแล้วก็ กินข้าวมันฝรั่งมันฝรั่งต้มกับอ่าเบคอนแล้วก็อั่น ซอสหอมซอสหัวหอมอะค่ะ แม่ปูเฮ็ดซอสหัวหอมให้ มาแต่ร้าน กินจนหมดแซ่บหลายซั่นโอ้ยแซ่บแซ่บกินจนแล้วเดี๋ยวขอไอติมแม่แท่งหนึ่ง <laughs> แม่ก็ให้เพราะว่ากินข้าวหมด กินข้าวเสร็จเรียบร้อยกินไอติมเรียบร้อยแล้วก็พาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ ขึ้นขึ้นที่นอนไวค่ะมื้อนี้เพราะว่าบ่มีอ้าย บ่ได้พาอ้ายบ่ได้พาเบิ่งอั่นการ์ตูนอยู่ทีวีละ ก็เลยอั่นแม่ปูก็เลยเปิดคอมให้ เปิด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 อ่าโน้ตบุ๊กให้ ให้เบิ่งอั่นพี่ม่อนซั่นเด้เพิ่นสิแม่ถามว่าสิเบิ่งหยังซั่นเด้ ม่อนซั่นเด้ม่อนดูม่อนใช่ไหมลูก แล้วม่อนม่อนเป็นยังไงม่อนกับใคร ม่อนกับใคร ก็เลย นั่นล่ะค่ะแม่ปูกะกะ อ่า มาบอกข่าวอัปเดตสถานการณ์ อันในเรื่องที่คุยกับครูมื้อเช้ากะกะกะบ่มีหยังน่าเป็นห่วงดอกค่ะณณตอนนี้ <coughs> ณตอนนี้นะค่ะกะกะบ่มีหยังน่าเป็นห่วงกะ กะขอบคุณแฟนคลับที่ ที่ส่งกำลังใจมาแล้วก็ ความห่วงใย อ่า แก่นางเพชรซีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ก็ รอดูกันต่อไปค่ะคันมีหยังคันมีหยังแบบว่าคืบหน้าหรือว่ามีหยัง เอ่อต่อๆไปจั่งซี้เดี๋ยวแม่ปูก็สิ มารายงานให้ฟังอีกคันเกี่ยวกับเด็กน้อยเกี่ยวกับลูกเนาะค่ะเนาะแม่ปูก็สบายใจไปเปาะหนึ่งละค่ะ พ่อเขาก็ บางแลงนั่นก็แวะมา มาคุยมามามาถามว่าเป็นจั่งใดแหน่คุยครูว่าจั่งใดแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ <coughs> ก็ก็รอดูไปมื้ออื่นก็พี่เพชรก็ เข้าเรียนอ่าพละ มื้อนี้แม่ปูบ่ให้เรียนเลย ต้องเพราะว่าแม่ปูขอคุยกับครูก่อนแล้วค่อยสิให้ลูกเรียน มื้ออื่นแม่ปูก็เฮ็ดงานเช้าอีกอะค่ะไปส่งปุ๊บปั๊บแล้วก็เลยไปเฮ็ดงานเลย <coughs> เลิกห้าโมงแลงแล้วก็ไปรับปุ๊บปั๊บห้าโมงครึ่ง อืม
Never mind.
โอ้ยม่อนตกลงไปเลยเหรอลูก
Yeah.
อืมโอ้ยม่อนตกลงไปเลย เบิ่งรู้เรื่องเด้ค่ะเบิ่งพี่ม่อนดูรู้เรื่อง
Come on.
อัน
Come on.
อันเบิ่งก่อนว่าเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะมีคนเบิ่งลูกให้แม่ปูก็สิอยากเข้าป่าเก็บเห็ดอยู่ค่ะเสียดายเงินเสียดายเห็ดแหมย้านมันแห้งย้านมันเน่าก่อนแหมค่ะ เพราะว่าช่วง อ่า กันยากันยาตุลา กันกันยาตุลาพฤศจิกานี่ เห็ดมันมันดกอะค่ะเห็ดมันมันกำลังดกค่ะ เสียดายเด้ ว่าไปแล้วแม่ปูก็ได้เป็นค่ากับข้าวมีพอมีเงินเก็บก้นถุงอยู่เดะล่ะค่ะจากจากเข้าป่าเก็บเห็ดนี่ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็ ก็รู้สึกผิดนำบ่บ่ได้ส่งคลิปออกไปให้ แฟนคลับสายสายเห็ดเนาะค่ะ
Come on. Come on.
เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อนว่า จะมีคนเบิ่งเด็กน้อยให้บ่ อืมโควิ่งตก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 โอ้ยตกเลยเหรอลูกอืม
Oh, yeah.
โอ้ยเจ็บไหมโนบิตะเจ็บไหม
Yeah. Oh, I got to have oh.
โอ้ยเหรอลูก
Yeah. Oh, I'm a butter.
โอ้ยช้างเหรอ
Yeah, I'm a butter.
โอ้ยช้างมาช่วยโนบิตะใช่ไหม
Yeah, I'm a butter.
Elefanten อืม เป็นก้าวเป็นก้าวค่ะเป็นก้าวค่ะ กะจั่งใดกะ แม่ปูกะขออนุญาต พักผ่อนก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดกะมีหยังเดี๋ยวแม่ปูสิรายงาน ความคืบหน้าให้ฟังเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะกะสบายใจกัน ไปเปาะหนึ่งละ แฟนคลับที่ที่ที่เป็นห่วงน้องเพชรมานี่กะบ่มีหยังละนางก็ร่าเริงคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าครูบอกว่า เดี๋ยวครูสิจัดการให้นะเธอบ่ต้องย้านบ่ต้องหยังต่อไปนี้มีหยังให้มาบอกครูครูว่า นางก็รับปากครูล่ะ อืม นางก็ดีดาดีดาคือเก่าล่ะค่ะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะแม่ปูขออนุญาตเด้อค่ะเมื่อยแรงคักมื้อนี้ เพราะว่าตั้งแต่ตั้งมัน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 ไปโรงเรียนมันมันเดินทางแต่เช้าอะค่ะไปประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยไปเฮ็ดงานเลยเลยไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้หยุดเลยค่ะแทบบ่ได้หยุดเลยมื้อนี้ ได้กินข้าวก็กินบ่หมดจานเลยลูกค้าเข้าดีอยู่มื้อนี้ <coughs> เออมีแนวเฮ็ดหลายมื้ออื่นก็สิคงสิชิลๆอยู่ดอกมั้งค่ะเบิ่งสถานการณ์ก่อนนำวันอังคารลูกค้าบ่ค่อยปานใด คันหัวเหรอลูกมีเหาเปล่า อ่ะเฮโดก่อนลูกไป เฮโดครับถึงพูดดีๆก่อนพูดดีๆก่อนมา
Hey, wait.
เฮโดครับ
Hello. Hello,
เฮโดครับ
Hello,
พูดเพราะๆสิลูกเฮโดครับ
Hey, go ka.
จุ๊บจุ๊บกัน
Oi,
จุ๊บก่อนเร็วเออจุ๊บก่อน
kala. Kala.
โอ้ยคอล่าก่อนเอาส่งจุ๊บให้ก่อนเร็วส่งจุ๊บให้ก่อนเร็วส่งจุ๊บส่งจุ๊บให้ทุกคนก่อนเร็วปั๊บ ปั๊บครับเอาจุ๊บจุ๊บก่อนอืม กะ นอนหลับฝันดีนะคะแม่ปูกะสิเอนหลังจักคราวหนึ่งก่อนแล้วกะสิปิดไฟนอนล่ะค่ะ เมื่อยแรง